เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ฐานแรกนะครับก็คือห้องเรียนสีเขียวนะครับ ซึ่งสนับสนุนโดยการไฟฟ้าผลิตแห่งประเทศไทยนะครับ
สวัสดีครับ ถ้าสังเกตนะครับคลิปนี้นะครับขณะที่กำลังเล่นอยู่นะครับ จะเห็นว่าการถ่ายทำนี้นะครับ มันจะสั่นนะครับ ก็คือไม่นิ่ง เพราะว่าไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้องนะครับทำให้ภาพมันขยับขึ้นลงแบบนี้นะครับ ถ้าเราสังเกตตรงนี้เราจะเห็นเลยนะครับว่าขณะที่คลิปกำลังเล่นไปนี่นะครับ
ก็คือห้องเรียนสีเขียวนะครับ ซึ่งสนับสนุนโดยการไฟ
ซึ่งตรงนี้นะครับถือว่านะครับเวลาที่เราเอาคลิปลง YouTube แล้วจะทำให้นะครับคลิปนี้ขาดคุณภาพหรือว่าไม่น่าสนใจเลยนะครับ ถ้าเราจะแก้ปัญหานะครับการทำคลิปนะครับที่ไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้องแล้วภาพมันไม่นิ่งแบบนี้เราจะแก้ปัญหาด้วยโปรแกรม CapCut ทำยังไงนะครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำกันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ให้คลิกไปที่คลิปที่เราต้องการจะแก้ปัญหานี้นะครับ คลิกไปที่คลิปที่เราต้องการจะแก้ปัญหานี้นะครับ แล้วมาในส่วนของวิดีโอนะครับ จากนั้นนะครับให้เลื่อนหน้าจอลงมานะครับ ตรงนี้นะครับ จะเห็นเมนูที่ชื่อว่า Stabilize นะครับ Stabilize ก็คือการทำให้นิ่งหรือว่าการทำให้คงที่นะครับ ให้เราคลิกลงไปที่ Stabilize ตรงนี้นะครับ คลิกไปที่ Stabilize นะครับ จากนั้นก็จะมีระดับนะครับ ระดับในการทำให้คงที่นะครับ ซึ่งจะมีตั้งแต่ recommend นะครับ เป็นการแนะนำนะครับว่าเอาค่านี้นะครับ เราก็อาจจะลองเทสดูก่อนว่าค่านี้นะครับ เวลาที่เรา play แล้วเนี่ย ระดับมันจะเป็นยังไงนะครับ มันนิ่งขึ้นหรือเปล่า
ฐานแรกนะครับก็คือห้องเรียนสีเขียวนะครับซึ่งสนับสนุนโดยการไฟฟ้าผลิตแห่งประเทศไทยนะครับ
เนี่ยครับ เห็นไหมครับ
ข้างในมีอะไรเดี๋ยวเราไปส่องดูกัน
เห็นไหมครับ จากคลิปที่มันขยับยุกยิกยุกยิกยุกยิกนะตอนนี้นิ่งแล้วครับ เห็นไหมครับ ไม่มีนะครับ ไม่มีการ
ฐานแรกนะครับก็คือ
เครื่องกระเพื่อม ขึ้นลง
ห้องเรียนสีเขียวนะครับซึ่งสนับสนุนโดยการไฟฟ้าผลิตแห่งประเทศไทยนะครับ
เห็นไหมครับเนี่ย
ข้างในมีอะไรเดี๋ยวเราไปส่องดูกัน
เห็นไหมครับ แล้วก็นะครับจะมีแบบ minimum cut นะครับ ก็คือ minimum ก็คือน้อยสุด ก็คือการตัดน้อยที่สุดนะครับ ถ้าเราเลือกตัวนี้นะครับ ก็จะเห็นตัวอย่างนะครับ แล้วก็ลองคลิกดูว่าเราชอบแบบไหน
แรกนะครับก็คือห้องเรียนสีเขียวนะครับซึ่งสนับสนุนโดยการไฟฟ้าผลิตแห่งประเทศไทยนะ
นะครับ ก็นิ่งนะครับ แต่ก็ยังมีกระเพื่อมนะครับ เห็นไหมครับ minimum ก็คือตัดน้อยที่สุด ก็ยังมีกระเพื่อมนะครับ หรือ most stable ก็คือเสถียรสุดๆนะครับ most stable ก็คือให้เสถียรสุดๆ มันก็จะเป็นการเหมือนกับการซูมเข้ามานะครับ แต่ถ้าเราจะใช้ recommend ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แบบนี้ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ
ครับก็คือ
ทำให้คลิปของเรานิ่งนะครับไม่กระเพื่อม
ห้องเรียนสีเขียวนะครับซึ่งสนับสนุนโดยการไฟฟ้าผลิตแห่งประเทศไทยนะครับ ข้างในมีอะไรเดี๋ยวเราไปส่องดูกันครับ
โอเคนะครับทำให้นะครับคลิปถ้าเราจะเอาออกไปขึ้น YouTube หรือเอาไปให้คนอื่นชมนะครับ ก็จะเป็นการแก้ปัญหานะครับ จากคลิปที่เราถ่ายทำมาแล้วมันไม่นิ่งนะครับ แล้วก็ทำให้มันนิ่งขึ้นมาโดยใช้ Stabilize นี่แหละนะครับ ยังไงก็ไปใช้วิธีนี้นะครับ ในการแก้ปัญหาเรื่องคลิปที่มันไม่นิ่งหรือมันกระเพื่อมโดยการใช้ Stabilize นั่นเองนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ